สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันช่วงสายๆ ครับ พาเก็บผักลุ่ม เก็บผักอีหุ่มพี่น้อง
แม่นอยู่ แม่นอยู่ แม่น อันนี้แม่น แต่หนูว่ามันอยู่อย่างนี้ที่สุดเลย หนูถามว่าไอ้โทรศัพท์เบอร์ป้าก็เอาไป เบอร์ลุงก็มี เป็นหยังเขาบ่ติดต่อกันเลย เขาหาซิม เขาบอกไม่ใช่
เขาไม่ติดต่อ
ใช่ เขาหาซิมถิ่ม แล้วมันก็บ่มีสิทธิ์ติดต่อผู้ใด เขาก็ค้นหาดูเด้อ คือ
แสดงว่าเขาก็
เขาบ่อยากติดต่อกับเขา เขาว่าเปลี่ยนซิมไปเลย แล้วมาบอกหนูว่า เป็นหยังจะบ่โทรติดต่อกับป้าแน่ ป้าโทรเป็นอยากโทรแล้ว เออ เดี๋ยวนี้มันอยู่บ่ มันบอกว่าจั่งใด ตอนแรกมันบ่กล้าบอก ตอนที่อยู่ต่อหน้ายายมันนะ พอลับหลังยายมันไปกินข้าวเท่านั้นแหละ เข้าไปหาเลย เออ คุยหมดเลย มันคุยหมดเลยเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเอามันไว้นะ แล้วถามมัน
ไปแล้วโตนมัน
เออ ก็เนี่ยถามมัน มันอยากอยู่บ่ มันอยากอยู่ มันอยากอยู่
โตนมัน
ที่เห็นเจ้าของเนี่ย มันไปเที่ยวพ่อแม่ตายยังตายเขาไปหาที่นั่น แต่เจ้าของเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมันบ่